เต้นก็ต้องเต้นแห้งเดียวอีกได้ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้ก็อยู่เฮือนนะมื้อนี้ เตียนกินงัวมื้อนี้พอดีพอเพิ่นมาว่าจะก่อนกลับจะกินเลี้ยงงัวตัวหนึ่งว่ะ กำลังไปหาโต๊ะต่างมา ฮะ แต่หมอไปเอาโต๊ะเอาตังมา อ่ะนี่นะงัวเอาไปเอามาแต่บันจำหาดพู ตัวหนึ่งสี่ล้านงัวนี่ ก็ถือว่าจะแพงอยู่ ถ้าคนมากก่อนนะยังบ่มีไผมา หากะเห็นผ่านต้นมา เนี่ยเอาซ้ำเห็ดลาบเลือดประจาน ผ่านกองเห็ดลาบเลือดได้บ่นี้ มามาพอกิบมา <laughs> มาหลายคนแล้วบัดนี้ได้จัดแล้ว
เจ้า
เออสบายดี
พร้อมเรียบร้อยมื้อนี้นะ
พร้อมเตรียมท้องมาใส่
ได้กินข้าวซะแล้ว
<laughs> พอดีเราแรกกินนี่ คนทางบาลมอนกับเมีย ทางนี้เขาก็กำลังคั่ว
ผักเอามาชวนหนึ่งโลด
ป้ามาให้ท่านหัวหน้าหัวตอนเนาะ นั่นแหละมาเผานี่คนก็เริ่มมาหลายคนแล้วนะ
แล้วบัดนี้เขาจะไปเมื่อบ้านข่อย
เอากินงัวมื้อนี้ก็ขอบใจพ่อเพิ่นเพิ่นซื้องัวสู่
มีเงินถือจุกก่อน
ทีมเลี้ยงทีมงาน อันสาวอันขี้ตัวเด้
ขี่รถวีไอพีไป
บ่
สบายดี
สาวอันขี้ตัวว่าสิไปป่านำแล้วก็บ่ไปนี่นะ
โอ้นขึ้นรถเหาะสิเลอขึ้นรถเหาะนะมึง
ไปไปใส่ก่อมือนะฮะ
คาเวียกคาเวียกคาเวียกไปซื้อเครื่อง
เอ อ หากเห็นอยู่ในโลงแน่นะ
บ่เบกกับเบกจานแสง
ยังมีการลงอีกคนได้
เออลงให้หมู่เบิ่งอีกหั่น
เออ
ไปซื้อเครื่อง
เพราะมันออกเล่มเดียวก็ได้มันหลอกหัวนมเมียน่ะมันยากเท่านี้นะ
เอ อ
เออบ่ไกลมักซะได้เพิ่นอยากได้อยู่นะนะ
บ่ไกลก็จะไปออกอยู่เล่มหนึ่ง
เออบ่จะไปออกคนนั้นนะ เมียเพิ่นมักไปไทยเด้ถ้ามันออกเล่มหนึงก็อยู่เลยบ่ไกลก็ได้
อืม
แต่ตัวนี้มันขัดไว้เลยอยู่โลด
เออเมียเมียแล้วบ่อยู่แล้วย้อนบ่ได้เอาออกเล่มหนึ่งนี่เนาะ
แม่ยังบ่ได้ออกเล่มหนึงหั่นแหละ ถ้าออกเล่มหนึ่งแล้วโอ้ย้บ่ไปให้เลย
โอ บ่ทำนี่พญาดีเว้ย
ไปการโลดอืมเจ้าสิทธิ์ในเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยู่เพิ่นว่า
บ่ได้เจ้าจะว่าแน่นนั้นในพานทองซาก็สิเอาออกเล่มหนึ่งคือกันกับเจ้าเลยได้
อันแหละ ดีใจเด้อเนาะ
ในพานทองซาก็อยากเฮียนแบบเลยนะครับว่ามันคักไป
เออ
ขวดแล้ววันนี้
หรือมากระบกบ้าน
ไว้ไว้หลายเย็นๆอืม
เบิ่ง
ถามผู้เยอะน่าจะเย็นๆหน่อย
เสือห้องไห้เด้อคนเด้
อืม
เสือเสือห้องไห้
ตอนน้อย
มึงหาอายพันนะหาอายพันชิมดู
แนวนี้เลยบ่
ตัวนี้แหละครับ
อืม
แซ่บนะ
สีมันมันตัวนี้นะ
แม้นจะเจอแต่มากระบอกมันมันเป็นสีมันแล้วบ่นะ
อืม สีมันมันหยาบหยาบ
แน่แน่ แซ่บแซ่บแซ่บ นั่นจะสุกในเนาะ
เออ เผาเลยเด้
ไม่เลิก
นะ
ห้ามมันน่ะเอาเอาให้เอาอันให้ผู้สาวหน่อยเด้อ
สาวสาวสาวนิ่มนั่นแหละ บ่ได้ขอเป็นผู้เฒ่าได้อ คอยเป็นเท้าคอยนั่น
เย็นนะบ่นี่
มึงดูสนิมเห็นแหละกลืนน้ำลายเอือกเอือกเลยเห็นหำนะ
ปานไหม
ปาดเป็นแข็งเป็นคาแล้วก็เอาเมื่อเห็ดกินแบบนี้
เอาบดิมนี่นั่นโก
คนกับคางัวนี่ซ้ำกันเลยเนาะ
เบิ่งไงนะจะเขาหามมาเลยนะ
พี่เคียงกันจนได้หาม
เขียงอยู่ในหามชง
จุมา จับจับจุ
เออ
ดีได้
เอาซอยซอยซอยใบไม้แล้ว
บ่เขาช่วยเถอะ
พญาติเว้ย
ล้างแล้วมือนะกินแล้วบ่หำมันนะ
บ่บิทันเขา
บ่ทันเขา
หำนี่เขามักขนาด
บีได้ปกติด้วยจะมักแต่ได้
ถึงว่าท่านบิทันเขา
ใส่เออใส่แม่บี้นะ
ใส่แล้ว
อย่ามักอย่ามักเนาะจะนิ่มเนาะหามีท่านเขาเนาะ
บ่ทัน
มักอะไรบิทันเขา
บี้บี้นะใส่แล้วบ่
นี่ได้
ใส่แล้ว
ก่อนนะ
ซอยแน่นิ่ม
ซอยกินหำดิบบ่นิ่ม
ตั้งโคตรเลยเนาะ
ฮะกินหำดิบ
บ่
หำลวก
เออเด้ละกินหกินหำเด้
เพื่ออะไรกินหามสุกนะนิ่ม
น้ำดิบ
เพื่ออะไรกินหามสุกเนาะ
จูก็เคยกินหอยดิบคือเดียวแล้ว
ตูได้ย่างไผ่แล้ว
โอ้ยถูกใจ
ย่างแล้วแล้วไผ่นั่นตูกินนั่น
ท่านนี้ก็จนหน้าแดงครับมึงดู
บ่ได้ย่างแล้ว
ไปไปเป็น
เขาได้กินเขาท่านจะไปเลยโลด
ปลาถากำเรา
เอาตัวไม้ตัวนั้น
เนี่ยชูเอาด้วยแจ่วนี่คักแก้นคัก
เอาตัวหน่อยนี่แหละ
จางกับเข้มบ่มีอันดีได้พอดีได้ไปเป๊ะ
แล้วนะ เจียวนะผัดเจียวมักนาว
เชื่อมง่าว คือพี่เอาบีนี่เซอร์ไปเลย
ตีนะเอามากลัว อันนี้มัน
เอาหอนเขาพูดนะก็รู้ ยังเขาเหยียบเต็มตี
น้องมันเลยพัดน้ำตา ไปได้เองน้องนี่ เออน้องไล่มาซอยนี่ครับตรงนี้นะ แล้วจะไปเอาซอยรถ ซอยรถยังไง
ล่าง ล่างของแท้มัน เอาเด้อ
ซอย
ตัวนี้
ให้จุผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเนี่ย
ซอยอันนี้เฮ็ดยังนอนพี่อ่ะมันบอก
เดี๋ยวมาซอยสามพันลูกก็
เอาเชื่อนี่ก็ล้างนี่ยังยังมีอยู่ที่มันน่ะ น่ะนี่เจ้าล้างมีเด็ดนี่
เอามาซะ
มาไปได้ค่อยซอย
ตัวนี้แหละแสบนะ
อันนี้แผนกล้างขี้วันนี้นะ
เออแผนกขั้วขี้
โลดเด็ดค่ะนาเด้อ
ระวังขี้พงเสนาได้นิ่มเด้อ
เบอร์เบอร์ตัวนี้ก่อนได้
เอาไปคุณแม่โคไม่ต้องนั่ง จับอยู่ดึงจับอยู่กระดึงแล้วก็นี่ หรือว่าเขาเอิ้นอันนี้นะ ขันชัน
มาล่างอันนี้แล้วก็ ข้างหน้าพากันซอยเฮ็ดนอนพี่อ่ะบัดนะ
อยู่ไหนพี่โบ
อันนี้บ่ซอยเฮ็ดนอนพี่อ่ะบ่นี่นะ
อันนี้อันนี้นอนพี่อ่ะอันนี้อันนี้ดาด
เออ โอ้การขนาดเนาะ ได้อันทางเป็นสขาดเอาแล้วแล้วบ่ ยังบ่ ยังพี่อ่ะบ่ เออแบ่งเอาใส่ถุงยางนะ ไอ้ยังพอมาผัดคือห้ากะมานี่
ลงไปเอาเครื่องเขา
โอ้ย อันนี้ต้มเครื่องในมันอันนี้ อันนี้ จีห้ามมันก่อน ยังขัวเพียบ่ อันนี้เห็นไหมขัวเอา
จ้า
ใช่ใช่ข้าวซอยเห็นนอนเพียนะ
พูดแม่โก้อยู่
เออ อาจารย์
เดี๋ยวเอาวันนี้ไปดิจะค่อยมาช่วงเขาเด้อ เอาจองนี่ไปก่อน
น่าไปพูดได้อีกที
เอาสบายดี
ยันว่ายันว่าสิมาบ่ได้ซะได้
เม่ผู้ไว้
อันตินได้จัด
เม่ผู้ไว้
บอกแล้วซ้ำเศร้าจังมามันจะง่าย
โอ้
เมลเบลแล้วเปล่า
โอ้ยแค่คอย หาคิดได้
อืม
ทำมาต่อเติมแม่นี่
คักมือ
ฮะ ยันว่ามันสั้นมันหยุดแล้วมาต่ออ้อนะ
หาพักผ่อนแล้วว่าพันทำ อืมตอนนี้ใส่ยำอ้อนอันนี้ อืมยำกะลันกะลันแท้แล้วนี่เอา โอ้หากระไดยำ
ไม้กระดามนะ เอาไม้กระดามนะ พอปาดไอ้เป็นตอนเนาะ เอ๊ะลูกตาตามนี้ โลกมือได้
ระวังลวกเด้อ
ท้องนะโลดไม่ได้ช่วย
โซ่ก่อน มันยาว
โหเอามาเพิ่มอีกสามลังปะนี่
ตอนนั้นเราบอกได้เคยมอบหรือเปล่า
เปิดทางตู้นะ
ไปไปยกไปรถ
ยกไปไปไป
เพทุกคนเลย เอาเพเครื่องท้องมัน
โก้ ใส่บ่ตัวนี้บ่
บ่มีใช่เลย
ฮะ
ทีมีนะ
อ้าวกระดูกทั้งหลายเนาะ อ่าต่อ
แคบชุดหมามันนะ
มาผู้เฒ่ามาผู้เฒ่า
เมตอนนี้นี่ฝีมือพอได้อ่ะชิมมั้ง
เฒ่าแล้วบ่จะทิพเจ้าได้คือกินมา
เบิ่งดู
อ่ะ
เอา
บ่ยาก
ผู้เฒ่าแล้วได้ค่อยนั่น
ผู้สาวกินได้หรือว่า
บ้า
ปลาตัว
ผู้ชาวกิน
ไทยซอย
ชาชี
โอ้ยมีท่านในฉลาว
ห้องเดียว
กินมาผู้เฒ่า
เพลงนี้ว่างแล้ว
ตักจะได้เป็นถ้วยผู้เจ้าได้ได้จับพ่อเอ้ย
ตักไปยาย
ยกแม่ให้ฮะ ไปพอพอพอ คนละน้อยของดีมีน้อยเฮ้ย
ไปย้ายย้าย
เคยเอาไปเลยยัง
นอนพี่อัน
เฮ้ย ชูไม่เชื่อ ไม่เชื่อเบบ่
ไปเลย
มา ซิมเบิ่งดูบัดนี้
ลูกเอานึ่งมาจนตีบหมดแล้วเข้ากัน จ้ำจะกิน
นี่แหละ
ข้าวแม่นบ่สลาอยู่เนาะแต่เช้านี่ก็ตายก็ตายอยู่
แต่ตัวไอ้ไม่เชื่อเฮาเล่นบุญเล่นพีหักยาดิ
อืมยังเนี่ย
ถึงไหนได้
อืม
เขาถามมาตรงไหนตรงไหนมันก็ช่วยไม่ได้จังเว้ย จูนั่นเด็กเขาได้ป่ะพัก เขาได้
เด้อจีเด้อ
ไม่ได้จิ้มยังไม่ซีนปิ้งอ่ะอันซีนปิ้งอีตานั้นว่าถ้าจิ้มเด้อซีนปิ้งมันได้เมียนยังไม่ได้
เดี๋ยว แบ่งไหม นี่ป่ะ ล้างเอามือ ไม่ได้บายเมื่อคืนนี้ ลืม
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ ลามาเพบ่อยนะ
เออ
ลามาเพแล้วก็โค มามาทุกคนกินกันเดียวเด้อ
ไปอิ่มแล้วมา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  อิ่มแล้วมาอะไร กินข้าวก็จะไปเอาเบียร์กัน
กินข้าวแบบทหารยืนกิน
ยังไม่ได้กินจะไม่ได้
กินแล้ว
หวานอยู่ ป่ะ
นั่งเนาะ
ทุกเลย
กินดิบ
อ้าวกินพี่
นิ่มกินดิบนิ่มนั่นมั่งดิบ แน่เลิกกันมันมั่งดิบ
คันคัน มาฮอดมาว่าตัวนั้น บัดเดียวเห็นกินมากินตัวนี้
เออไม่ล่ะ
กินอยู่ ถ้าเลิศเนี่ยไม่กินแบบ
เนาะเจอมาประเดี๋ยว
เป็นไทยได้กินเต็มที่ยังว่ามื้อนี้นะ
หากได้กินข้าวเดี๋ยวนี้ก้อยนะ
ก่อยคือกัน
การเนี่ย
ฮะกระป๋องแล้ว
ถ้าน่าเจอไปกินเถิดในชาวจีท่า
เออ ทางจังได้กินเต็มที่
ไปเยอะบ้านไปเยอะ
หรือว่ากินเถิดเจ้านิ่ม
อืม
เบียร์มา น้ำแข็งมา
โอ้คนจากโจ๊ะได้บัดนี้ได้ จากโจ๊ะโจ๊ะเลยได้
เบิ่งหมู่น่ะมัดเลยล่ะ เป็นแก๊สล่ะ
เจ้าหันเต้นค่อยสิร้องเพลงก็ได้ดอก
เอาอันเอาอีกดูโจ๊ะโจ๊ะดูทั้งกินทั้งเต้นนะทั้งกินทั้งหอนนะ
บ่ได้อันนี้สายหมอลำนะพี่สายแดน
ทางนี้แผนกแม่ครัวกินอยู่ใน เขาว่าเธออันทางแผนกแม่ครัวนี่น่าจะอิ่มก่อน แม่นว่า
มันเหลือผู้ใหญ่ มีพวกจะได้ มันเดือดโดน
แม่นว่า เพราะว่าแม่ครัวน่าจะอิ่มก่อนนะ
บ้า
โอ้
มาเบิ่งเด้อนี่ฮะ
ปลาโต ทางแม่ครัวเมาอยู่พี่ แต่เพราะว่าเครื่องในมันไปใส่ก้อเขาว่ะ
บ่เจ้าน้องเลยมาละกินอยู่พี่
กำลังลงมือเด้อ
ก็จะกินได้ที่ไหน
เอาเอาเต็มที่เต็มที่
มากินอยู่กันนะ
อันนี้กับปีกว่ายนายได้ปีกมาเตรียมทองยางใส่นี่ สงสัยจากหอและสาวอันนี้
ขอห่อเด้อ
เสิร์ฟป่ะ โอ้ยทางนี้ครับว้าวเนาะอันฮะ
พิษกันอย่างอุตบอนดี
เออมาพี่กัน
เดี๋ยวนี้จานบัดนี้
มาเห็นต้มเครื่องในในกระซ้ำเขาก็อยากมาหาบอนหนังแถวๆนี่ล่ะ
นั่งแม่
โอ้มีสาว
นี่ก็ต้มเครื่องในมันต้มใส่ ไม่ได้สองสหายเพิ่นนี่ มาเว้าแต่พื้นผู้สาวบ่เดี๋ยวนี้นะ แล้วยันเทิดยันเทิด
ตั้งแต่หงแล้วนะปลากระตงใหญ่นึงเด็ก
เออบ่แม่นว่าสินั่งยืนเฝ้าอยู่หั่น
เอา
ยกรอดยกรอด แต่ละคนก็เริ่มอิ่มเริ่มทยอยเมื่อได้แล้วบัดนี้
ไปต้มทอดมันนี่ก็บ่ชุกลงมา
เออเอาไปเติมเองนะอยู่หม้อนะต้มใส่หม้อเครื่องในนะ
โอ้ยจักเลยจักนั่ง
เอา อันกินซีนหมดแล้วบัดก้อยนังได้บัดนี้เนาะ
ก้อยนั่งแล้วปะเนี่ย
ซ้ำท้ายแล้วตัวนี้
ก้อยนั่งเขาเท้าแก้วก้อยเป็นวัยรุ่นอยู่
เออวัยรุ่นบ่
วัยรุ่นละ
แต่พ่อเขาเอิ้นยายหายโลด ปลาตัวซุ่มนี่กินตำบักหุ่งกับ พากัน เสื่องกินโลด ลักลี่กินอีกยันกินน้ำนั่น
มากินนี่ก็ได้ นะหัวหน้าดอนท่านได้โดนนะคะ
จะส่วนได้
เติมตาลเติมตาล
ซื้อน้ำตาลแล้วกินไม่ได้
อืมครับบ่เลย โอ้เป็นได้เมาบ่ได้นี่นะ เสียงปกปังปกปังล่ะ สงสัยเมาแล้ว
เมาแล้ว ไก่โวยแล้วบอกไก่โวยแล้ว
ผู้สาวกันได้นี่นะกัน
แม่นบ่
อันว่าเรื่องผู้สาวทางหมดแก้วอยู่นี่นะ
ทางนี้ทางนี้คือสิแม่นสายปาร์ตี้เนาะนี่เนาะ
มาทางดีเจพาผมได้
โอ้ ดีเจพาแล้วก็ดีดีเจทำ
มื้อนี้มาสุดสายเงินเฮียดอนมานี่นะ
นี่ทางนี้กันเบิ่ง เมื่อเมื่อบ่อยากได้แล้วเบิ่งนี่หน้าแดงแล้วเนี่ย ไม่ได้เมาแห้งแล้วบ่ โจนนั่นเบิ่ง ก็เห็นเจ้าดึงกันไปดึงกันมาอยู่จักล่มแล้วเขาเบิ่งนะเออ เอานั่งก่อนนั่งก่อนพาไปไส ฮะ
เข้าห้องน้ำ
จะเข้าห้องน้ำบ่เออจะว่าจากเมื่อจะพาเมื่อจะมาจากเมื่อ แม่นว่ายันผัวหายนะบ่
ว่าวิทยา
โอ้พาสินพาสิน โอ้คนน่ะผู้สาวนะคนนี้เด้อ
เอาไปด้วยหอมจะมาเลย หอมแก้มเลย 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 หอมเลย
แล้ววันนี้นะพาสินผู้สาวจองไว้แล้วสาวสาวน้ำห้อยเห็นแล้วในมื้อนี้นะ ป้าตัว คือจะเป็นข้าวเส้นเลยเนาะ
แล้วจะได้เสื้อดำ
อะไรได้ครูเนี่ยนะเอาบังดู
เอาไป
เบิ่งมันเข้ากันแท้ๆนะ เมาแล้ววะในพัดกองเมาแล้ววะ โอ้เต้นกันต้องเต้นกันต้องเต้นแห้งเดียวอีกไหน
ดีเจเกิดโซฮอต
กอดกอดกอดเมียให้เบิ่งแน่ โพดโพดทางหน้าดีเจน่ะลองมึงดู ดีเจพาลองมึงดู
ต้องรีบวิ่งไปเดี๋ยวดีเจพาจะให้
ทีมงานในพานเฮ้ามานี่ จัดไปเต็มที่
ขอบใจ ขอบใจการเสียงตบมือ
โอ้ แทนทำไมต้องมาเต้นเก่งเนาะ แต่ละคนก็เมาแล้วมื้อนี้ เต็มที่แล้ว สำหรับเราแหละกับพวกเราอีกต่างหากสำหรับแล้วซ่องซ่องจอกสอดเด้อ
จอกจอกจอกก่อนเลย
เออ เราเราต้องกินแทนผัวเราดิ
จอกจอน
ลูกเรานะ สามสอดเด้อ เอาอีกเอาอีก เออ ยกไปเลย โอ้ย สลาดเนาะ นี่ คันบ่หมดจะบ่ให้เมื่อแล้วเจ้าเด้อ เงี้ยอีกต่างหาก เอาเงี้ยเงี้ยตาปลาเซลเงี้ยมานี่นะ ผัวเพิ่นบ่มา ไอ้เมียเงี้ยแทนมานี่นะ
เม่เราบ่มาเนาะ
ทางนี้ก็เงี้ยแทนน้องชายบ่ทั้งท้องบ่มาเลย เอายกยกไปเลย